เหตุลอบวางระเบิดที่ศาลพระพรหมเอราวัณบริเวณราชประสงค์เมื่อวันที่ 17 สิงหาคมที่ผ่านมาถือเป็นเหตุการณ์ที่สร้างความสูญเสียและส่งผลกระทบต่อภาพลักษณ์และความเชื่อมั่นของประเทศไทยเป็นอย่างมาก หลังเจ้าหน้าที่ได้ออกหมายจับมือระเบิดตามภาพสเก็ตที่ได้จากกล้องวงจรปิดและเชื่อว่าผู้ก่อเหตุยังคงหลบหนีอยู่ในพื้นที่กรุงเทพมหานคร กองบัญชาการตำรวจนครบาลจึงได้ออกปฏิบัติการตามยุทธการปิดเมืองค้นรังโจรเอ็กซเรย์พื้นที่กรุงเทพมหานครให้ชุดสืบสวนสอบสวน 88 สน.ออกเอ็กซเรย์พื้นที่รับผิดชอบทั้งหมดเพื่อเฝ้าระวังป้องกันพื้นที่ทุกตารางนิ้ว โดยเฉพาะพื้นที่เป้าหมายบริเวณที่มีนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติอาศัยอยู่อย่างห้างสรรพสินค้าสถานบริการต่างๆโรงแรมอพาร์ตเมนต์ห้องเช่ารายวันและรายเดือนตลอดจนบ้านเช่าโดยมีบุคคลเป้าหมายเป็นชาวต่างชาติซึ่งจะเน้นชาวตะวันออกกลางรวมถึงหาข้อมูลบุคคลตามหมายจับที่ก่อเหตุวางระเบิดบริเวณแยกราชประสงค์โดยได้เริ่มดำเนินการอย่างเข้มข้นตั้งแต่วันที่ 21 สิงหาคมที่ผ่านมาจนถึงวันที่ 23 สิงหาคม อย่างในพื้นที่สน.สุทธิสารเจ้าหน้าที่ได้ออกปฏิบัติการตามนโยบายครั้งนี้โดยได้เดินทางไปประชาสัมพันธ์และขอความร่วมมือเจ้าของพื้นที่เป้าหมายในเขตรับผิดชอบโดยเฉพาะห้องพักอพาร์ตเมนต์ต่างๆเพื่อให้ช่วยกันสอดส่องดูแลหากพบผู้ต้องสงสัยลักษณะคล้ายภาพคนร้ายในภาพสเก็ตให้แจ้งมายังสน.ได้ทันทีซึ่งการดำเนินการครั้งนี้จะประกอบไปด้วยเจ้าหน้าที่สืบสวนชุดละประมาณ 3-4 นายออกปฏิบัติการตลอดทั้งวันรวมถึงการตั้งด่านความมั่นคงเฝ้าระวังป้องกันพื้นที่ทุกตารางนิ้ว
เราก็เข้าไปตามหอพักหรืออพาร์ตเมนต์ที่ว่า มีการเช่าพักอาศัยอยู่ เพื่อที่ได้ไปประชาสัมพันธ์ให้กับทางเจ้าของอพาร์ตเมนต์คือของเราจะทำแบบเอ็กซเรย์แบบทั่วพื้นที่แล้วครับทุกตารางนิ้วเลยครับ โดยที่เราจะไม่เว้นสักอพาร์ตเมนต์เดียว เราจะทำทุกที่นะครับ
ปฏิบัติการนี้เป็นการตรวจหาบุคคลต้องสงสัยประชาสัมพันธ์หาแนวร่วมในการแจ้งข่าวและข้อมูลรวมถึงสร้างความเชื่อมั่นในเรื่องความปลอดภัยของประชาชนและนักท่องเที่ยวซึ่งเจ้าของอพาร์ตเมนต์โรงแรมห้องพักต่างให้ความร่วมมือเจ้าหน้าที่ในการเป็นหูเป็นตาคอยตรวจตราสอดส่องผู้ต้องสงสัยเพื่อให้สามารถจับตัวคนร้ายได้โดยเร็วเนื่องจากเหตุการณ์ครั้งนี้ไม่เพียงแต่กระทบต่อภาคธุรกิจเท่านั้นแต่ยังกระทบต่อภาพรวมของประเทศด้วย
ก็ช่วยกันดูแลเป็นหูเป็นตา คอยดูผู้ต้องสงสัย คือช่วยกันดู เพราะว่ามัน เสียประโยชน์ทั้งประเทศทางเราก็เสีย ลูกค้าเราก็น้อยลง
และสำหรับการปฏิบัติการครั้งนี้ในวันที่ 23 สิงหาคม เวลา 5 นาฬิกา พลตำรวจเอกสมยศพุ่มพันธ์ม่วง ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ จะเป็นประธานปล่อยแถวเจ้าหน้าที่ในการออกปฏิบัติตามยุทธการ ปิดเมืองค้นรังโจร ที่ลานพระราชวังดุสิต พร้อมติดตามความคืบหน้าการออกปฏิบัติงานก่อนหน้านี้ ในการจัดการความปลอดภัยนักท่องเที่ยวเพื่อสร้างความเชื่อมั่น เพราะนี่คือบ้านของเรา ประเทศของเรา เราจะเติบโตและแข็งแกร่งไปด้วยกัน